สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน มานะมาครับ สวัสดีครับก่อน เร็ว สวัสดีครับก่อนเร็ว มานะมาครับ มานะมาครับ กวนผมทำไมนี่ ผมจะหลับจะนอนจะกวนผมทำไมนี่ กวนผมทำไมครับ กวนผมทำไมครับ เอาหอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อน กวนผมทำไมครับ กวนผมทำไมครับ หลัง หลัง แดงดี แดงดีไหม แดงดีสีอย่าตกนะ สีอย่าตกนะครับ จุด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  จุบกันหน่อย